คนต่อไปที่ให้เกียรติกับพวกเรามากนะครับเป็นพี่ๆของเรา
ปปร16
ครับ
ค่ะ
วันนี้เราได้รับความกรุณานะครับจากพี่ปปร16นะครับแล้วก็ท่านมาเตรียมตัวตั้งแต่หัวค่ำให้เกียรติพวกเรามากขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์สุทธิพร จิตมิตรภาพจากปปร16ครับ
เรียนเชิญค่ะ
หมอเป็นคนที่เราชื่นชมนะครับแล้วก็มีประวัติการทำงานให้ชาติให้บ้านให้เมืองเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณหมอเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ขอให้คุณหมอได้ถ่ายทอดให้พวกเราได้รับทราบด้วยครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆชาวปปร17ที่ให้เกียรติครับผมก็อาจจะเป็นตัวแทนของปปรรุ่นอื่นมาครับก็ได้ฟังผู้พี่คงจะคุ้นเคยกับเพื่อนๆแล้วผมก็คงจะเป็น อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยนักก็ขออนุญาต ทำตามแบบเรียกทอล์กโชว์แต่เราคือโชว์ก่อนทอล์กคราวนี้ผมเองเนี่ยอยู่ราชการนะครับคงไม่มีเงินแบบพี่ประวิตรมีลูกน้องมาเต้นงั้นขออนุญาตใช้เพลงแหล่นะครับ ว่าพวกเราเนี่ยร่วมสถาบันครับ ตั้งจิตน้อมไว้ด้วยใจเคารพหนึ่งจิตน้อมนบสงบจากงานหนึ่งจิตอิ่มเอมเกษมสำราญหนึ่งจิตอธิษฐานได้ร่วมสถาบันนะครับอันนี้เราได้ร่วมสถาบันพระปกเกล้าด้วยกัน นะครับก็ต้องขอบคุณในส่วนนี้ครับ อันที่สองครับ พี่ๆทั้งหลายครับปปร17นะครับอย่าลืมปั๊มนิ้วนะครับ <laughs> ท่านบอกว่าได้คะแนนอย่าลืมปั๊มนิ้วนะครับปปรรุ่นอื่นก็ปั๊มได้นะครับเผื่อท่านจะมาเรียนรุ่นหน้าท่านปั๊มได้เหมือนกันนะครับเรื่องที่ผมผูกฝากมาจากอาจารย์บวรศักดิ์อีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่าให้มา observe ว่ามันคุ้มค่าที่จะได้คะแนนหรือเปล่า ผมต้องบอกว่าที่ผ่านมา4คนคุ้มค่ามากเลยครับนะครับได้เรียนรู้ได้แรงต่างเรื่องของอดีตอย่างไรก็ตามครับผมเป็นนักวิชาการอะ ยังไงก็ตามก็ต้องใส่เรื่องวิชาการเข้าไปแต่ผมคงไม่อาจหารไปเล่าตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กๆเหมือนพี่นายหมอพรทิพย์หรือท่านทูตนะเพราะว่าหน้าผมก็เห็นภาพว่ามันเทียบเขาไม่ได้นะครับ <laughs> ผมก็อยากจะเห็นว่าเรื่องของความคิดนะว่าอันว่าความคิดมันสร้างคนสร้างโลกได้ ขออนุญาตดัดจริตใช้ภาษาอังกฤษเหมือน <laughs> พี่มากเลยนะครับว่า the idea leads to leads to อะไรต้องว่าไปนะฮะ how surprises แล้วก็ what if and why not but นะครับผมอนุญาตต่อว่า ผมเนี่ยมองตัวเองในฐานะนักวิชาการ หลายท่านมาเล่าประสบการณ์จริงๆแล้วก็มีทั้งนักธุรกิจจริงๆพี่นายก็เป็นนักวิชาการส่วนหนึ่งแต่ชีวิตขั้นโลดโผนนะครับชีวิตผมเนี่ยเรียบง่ายนะครับเป็นพวกหมอเขาบอกความจำดี ผมก็เชื่อมั่นว่าความจำดี แต่หลังจากแต่งงานแล้วความเชื่อมั่นหายไปครับเพราะจำได้ทุกอย่างเลยแต่จำอย่างหนึ่งไม่ได้คือจำสิ่งที่ภรรยาสั่งไม่ค่อยได้ <laughs> นะครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกอย่างนี้ในฐานะนักวิชาการครับผมว่าเราทุกคนในเวลาเจอปัญหา ต้องแก้ปัญหาโดยอาศัยข้อมูล นี่คือสิ่งที่นักวิชาการคิดเสมอว่าเราไม่ทำเหมือนกับภาพทางซ้ายมือนะครับคือไม่ใช่เล่นรูเล็ตนะครับชีวิตเราเวลาเกิดปัญหาเล่นรูเล็ตไม่ได้นะครับไม่ใช่50-50 แต่เราอยากทำแบบทางขวามือนะครับก็คือแบบหมากรุกมีการวางแผนมีข้อมูลและรู้กฎกติกาในสิ่งที่เรา อีกอย่างนึงครับผมถูกสอนมาตลอดชีวิตครับว่าต้องเรียนรู้อย่างตลอดชีวิตเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการแพทย์นะครับท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องของการแพทย์เดียว ชีวิตของท่านเหมือนกันครับงานการของท่านพี่ประวิตรก็บอกว่าเรียนรู้ตลอดเวลาเหมือนกันครับพวกเรา ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเพราะ เขาว่าความรู้ที่สร้างโลกมานะฮะตั้งแต่สร้างโลกมาจนถึงเมื่อ50 ปีที่แล้วนะฮะ มีปริมาณเท่ากับเมื่อ50 ปีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นความรู้มีอายุการใช้งานมี shelf life นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่เรียนรู้ท่านก็จะตกเทรนด์ อันต่อมาครับเสวนากับผู้รู้ผมว่าพี่ประวิตรคิดถูกแต่จริงคิดช้าไป10 ปี <laughs> น่าจะมาเรียนนานกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าการเสวนาผู้รู้เนี่ยทำให้เรารู้มากขึ้นและยิ่งเดี๋ยวนี้ครับต้องบอกว่าอย่าไปยึดติดกับสำนักใดสำนักหนึ่งนะครับสมัยก่อนพวกเราเรียนนะอยู่จุฬาก็ฟังแต่อาจารย์จุฬาอาจารย์รามามาแล้วบอกว่าคนละสไตล์คนละสำนักไม่เอาจริงไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็สิ่งที่ทำให้เกิดเราเรียนรู้ได้มากขึ้นขนาดนี้คือเครื่องมือเทคโนโลยีทั้งหลายก็ขอบคุณพี่ เมฆตกานะครับพี่ขอไป <laughs> พี่วิเชียรนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะมีส่วนนั้นได้นะครับ เราควรต้องสนใจสิ่งรอบตัวหลายๆอย่างนะครับผมเรียนอย่างนี้จริงๆว่าถึงแม้จะเป็นแพทย์ก็ต้องสนใจเรื่องอื่นท่านจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามผมคิดว่าต้องสนใจเรื่องอื่นมากๆเศรษฐกิจก็ดีเพราะว่าเราทำงานเป็นแพทย์นะรวยไม่ได้ครับเล่นหุ้นอาจจะรวยได้แต่รวยหุ้นอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับก็ต้องทำอย่างอื่นงั้นสนใจเรื่องรอบตัวให้มากๆนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงต่างๆเยอะแยะมากสิ่งต่างๆบางอย่างนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเรานึกว่าไม่เกี่ยวกับเราสึนามิไม่เคยเกิดก็ต้องเกิดแผ่นดินไหวไม่เคยเกิดต้องรู้ครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราผมว่าผมก็สอนลูกศิษย์ทั้งหลายสอนลูกตลอดเวลาว่าเราต้องรู้ให้รอบทั้งหมดนะครับ แล้วมันทำให้พอเราเกิดมีความรู้มากๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดความคิดความคิดมันก็จะสร้างอะไรได้หลายอย่างมากนะครับใครจะไม่นึก <laughs> รถคันเดียวมันจุได้ขนาดนี้นะครับ ผมตอนต้องบอกว่าพื้นฐานผมนะครับเป็นหมอผ่าตัดเป็นหมอผ่าตัดเด็ก เราถูกสอนเสมอว่าเป็นหมอผ่าตัดนั้นเนี่ยอันดับแรกนะฮะ ต้องมีตาคม ดุจพญานกอินทรี Eagle Eye ต้องมีมือที่นุ่มนวล ประดุจกับมือสุภาพสตรี แล้วก็ต้องมีใจที่เข้มแข็ง เหมือนกับราชสีห์แต่เดี๋ยวนี้ครับวิทยาการสมัยใหม่เปลี่ยนไปแล้วครับผมผ่าตัดเด็กนะครับสมัยก่อนผมก็มั่นใจตาเราดี เดี๋ยวนี้ครับถ้าเราใช้แว่นขยาย4เท่าเดี๋ยวนี้เขาใช้นะครับกล้องส่องเข้าไปเป็น10เท่ามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับความรู้ที่มาแม่ที่ใหม่ขึ้น อันต่อมาคือเรื่องของฝีมือเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้นะครับที่เล็กๆทั้งหลายนะครับจะเย็บต่อผมนี้ผมต้องเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยผ่าตัดส่วนใหญ่ตอนนี้ผ่าตัดเด็กเล็กกว่า2กิโลท่านถึงเหนือตัวนะครับบางทีเรียกว่ากิโลเดียวนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขนาดเล็กมากถ้าเราไม่มีอะไรที่มาช่วยเราก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าความรู้เนี่ยต้องมีแล้วก็ต้องติดตามตลอดเวลานะครับในส่วนที่เราเห็นนะครับ เวลาทำงานครับผมคิดว่าคำสำคัญคือสำหรับผมนี่คือต้องคิดเป็นระบบ เราต้องรู้เป้าหมายนะครับวางรากฐานให้ดีจะต่อไปข้างบนข้างล่างไม่มีก็คงจะอยู่ไม่ได้ต้องเลือกเส้นทางนะครับแล้วก็แน่วแน่ในเส้นทางที่เรามีอยู่นะครับในส่วนนั้นมีข้อมูลมีความรู้สิ่งสำคัญครับเราต้องรู้เรื่องของกฎระเบียบกฎเกณฑ์นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมถูกสอนมานะครับทางแพทย์มักจะเป็นอย่างนี้เราต้องพยายามต้องสตริกเรื่องของรูต่างข้อตกลงร่วมกันทั้งหลายที่มีนะครับ วันนี้ขออนุญาตเอารูปการ์ตูนผ่าตัดมาให้ดูแล้วกันนะครับอาจจะดูไม่ได้เรียกว่าหวาดเสียวเท่ากับเรื่องของผ่าศพนะครับเราผ่าคนเป็นๆครับแต่ก็เอาเป็นการ์ตูนจะได้ดูง่ายหน่อยนะครับ นอกจากนั้นครับเวลาผ่าตัดต้องมีเลือดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็ตาม ต้องมีทรัพยากรนะครับต้องมีการส่งกำลังบำรุงให้ดีให้พร้อมทุกอย่างนะครับ เราต้องพัฒนาเราคนเดียวไปไหนไม่ได้ครับนะฮะพัฒนาตัวเองเพื่อนร่วมงานเครื่องไม้เครื่องมือต้องทำให้ทันสมัยหมดมันถึงจะได้ไปด้วยกันได้อย่างเป็นกลุ่ม แล้วก็เรียกว่าคำนวณทางหนีทีไล่ให้ดีนะครับอาจารย์ผมสอนเสมอขณะที่กำลังผ่าท้องต้องนึกถึงแล้วว่า step ต่อไปทำอะไรนะครับเรียกว่า one step ahead of the time ถ้าเราทำได้อย่างนั้นเนี่ยครับอย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยนะครับงานเราก็น่าจะราบรื่นได้นะครับ และเราก็ต้องเลือกที่จะใช้นะครับจริงๆแล้วหลายท่านพูดแล้วครับว่าเลือกที่จะใช้แล้วก็พัฒนาคนที่มีความรู้ประสบการณ์ในระดับชั้นต่างๆหรือมีความต่างๆได้มากมาย ผมคิดว่าการที่เรามาเรียนตรงนี้ครับคือการที่เราจะได้เลือกใช้นะครับเพื่อนๆเรานะครับได้ความรู้จากเพื่อนเราที่มีประสบการณ์หลากหลายนะครับทำให้เราเนี่ยพัฒนาและก็เจริญขึ้นได้นะครับ และอย่าลืมครับทำงานเสร็จแต่ละครั้งต้องสรุปผลด้วยนะครับตอนนี้อาจจะดูเหมือนเลคเชอร์ไปหน่อยปลายๆนะครับก็แต่จำเป็นครับทำงานเสร็จแล้วก็ต้องมาสรุปแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเป็นไงดีแล้วจะทำไงให้ดีขึ้นอีกนะครับถ้ายังไม่ดีมันมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขนะครับนะ แต่สิ่งสำคัญครับหลังจากที่ดูทั้งหมดแล้วครับอย่าทำตัวเป็นนาโต้นะครับไม่ทราบพี่ๆรู้จักนาโต้ไหมครับท่านทูตมาร์ครู้จักกับนาโต้นะนาโต้คือ นะฮะ no action talk only นะครับหรือพวก AFTA นะ act first think after ไม่ไหวครับเราอยากให้คิดแล้วทำแล้วคิดนะครับนี่คือสิ่งที่เราว่าคิดแล้วทำแล้วคิดนี่คือสิ่งที่จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าคิดแล้วไม่ทำนะฮะก็ไม่เกิดผลคิดทำโดยไม่คิดก็มักจะผิดพลาดนะฮะนี่คือสิ่งที่เราจะเจอแล้วก็ไม่มีงานใดครับที่ไม่มีอุปสรรคมีทั้งนั้นครับยากที่สุดคือ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงมองภาพทุกอย่างนะครับให้เป็นความสวยงามมองให้เป็นเรื่องท้าทายเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้นะครับนะฮะ แล้วก็ นะครับผมเนี่ยมักจะชอบมองอะไรที่อาจจะแตกต่างคนอื่นสักนิดหน่อยคนอื่นบอกต้องมี vision มองให้กว้างคิดให้ไกลนะครับแต่เวลามองให้กว้างคิดให้ไกลมักจะเป็นแค่ความฝัน งั้นเราบอกว่ามองแคบคิดใกล้ใฝ่ต่ำไว้หน่อยนะครับนะฮะมองใกล้คิดมองแคบคิดใกล้แต่คือโฟกัสบ้างบางอย่างนะฮะบางอย่างก็ต้องทำเรื่องของ high คือทำเรื่องของ high possibility ทำ shortcut ให้ได้ และที่สำคัญคือต้องทำเรื่องของ lower hanging fruit พอประสบความสำเร็จแล้วเราจะเกิดความเรียกว่ามั่นใจจะทำเรื่องใหญ่ๆต่อไปได้เพราะฉะนั้นอย่าไปเริ่มด้วยกันมองกว้างคิดไกลอย่างเดียวนะครับเลือกทำนะครับและจัดลำดับสำคัญแล้วก็อย่าไปยึดติดกับรูปแบบนะครับอาจารย์ผมสอนที่อะไรก็ผ่าตรงๆอย่างเดียวเราบอกเราผ่า หยึกหยักหยึกหยักบ้างได้ไหมผ่าเฉียงบ้างได้ไหมนี่ก็เป็นต้นนะตัวอย่างนะฮะจริงๆแล้วถ้าไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมก็จะดีนะครับ คนมักจะชอบนะครับพูดว่า นะฮะอย่าทำแบบ monkey see monkey do คือลิงมันเห็นคนทำอะไรก็ทำตามนะครับนะฮะทำอย่างนั้นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ลงไปในเหวด้วยกันอย่างที่เมื่อกี้พี่ประวิตรว่าพอเขาทำร้านถ่ายรูปทำบ้างก็นะฮะถ้าไม่มีอะไรแตกต่างมันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับของบางอย่างก็ต้องดูภาพของเรียกว่า บริบทของเราด้วยนะครับเราไปทำขายนะครับก็คือบอก McDonaldization คือทำเหมือนกับอยู่ในต่างประเทศอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผู้นำที่ดีนะครับ เป็น conductor นะครับผู้นำที่ดี conductor ทำให้ทุกคนทำงานด้วยกันได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแล้วก็นะครับบทเรียนที่ผ่านมาคือเราสนใจหลายๆอย่างก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมเลือกลำดับเรียงให้ดี อย่าจับทั้งหมดไปหมดนะครับเป็ดนะดีนะครับแต่ต้องเป็ดแบบค่อยๆเรียงนะครับแล้วก็รู้บทบาทของตัวเองในแต่ละขั้นตอนนะครับนี่คือสิ่งที่มองผมชอบรูปนี้มากเลยครับ เวลาผมทำงานอะไรผมชอบจะเอารูปอย่างนี้มาหลักนะฮะท่านจะดูเหมือนกับเป็นภาพรถไฟใต้ดินถูกไหม นะครับเพราะว่าต่อจิ๊กซอว์ธรรมดาไม่ได้หรอกแต่ถ้าเรามองถึงภาพว่าถ้าเส้นทางหนึ่งนะฮะมันจะนำไปสู่อะไรก็ตาม มันอาจจะมีเส้นทางที่คู่กันขนานกันและตรงนั้นก็ประสานสัมพันธ์กันนะครับ ผมเองต้องเรียนนี้ครับว่า ผมประสบความสำเร็จในเรื่องของวิชาการผมเป็นหมอผ่าตัดผมได้เป็นศาสตราจารย์อายุน้อยกว่า40มีเพื่อนบอกว่าไอ้นี่มันสายมันคงไม่ได้ผ่าตัดเอาแต่เขียนตำรานะฮะแต่จริงๆไม่ใช่ถ้าเราวางแผนดีๆทุกครั้งที่เราผ่าตัดเคสนั้นเป็นเรื่องของการวิจัยทั้งสิ้นเก็บข้อมูลมาเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเขียนได้ทุกอย่างไม่ได้หมดงั้นผมคิดว่าเวลาทำอะไรต่างนะครับมันมองหลายได้มุมมองได้หลายมิติเพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูตรงนั้นนะครับปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับใช้วิธีการบริหารจัดการแนวใหม่นะฮะในการทำงานนะครับแล้วก็ที่บอกฮะนะครับมุ่งมั่นนะครับฝ่าฟันไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยทั้งหลายนะครับ สร้างเครือข่ายความร่วมมือแบ่งความรับผิดชอบบนฐานของความซื่อสัตย์ไว้ใจนะครับแล้วก็จริงใจ แบ่งปันผลประโยชน์จะลืมตรงนี้ครับนะครับ พวกเราส่วนใหญ่แบ่งความรับผิดชอบแล้ว แต่พอได้แบ่งความรับผิดไปแล้วนะครับ แต่ว่ารับชอบแล้วรับคนเดียวอยู่เรื่อยนะครับไอ้อย่างเงี้ยไม่ยั่งยืนนะผมคิดว่าพวกเราอยู่ได้ด้วยของความ honest นะครับ แล้วก็ trust ซึ่งกันและกันนะฮะถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง สามารถทำอะไรก็ได้ให้เกิดขึ้นครับ แม้แต่ทะเลทราย ก็ยังมีดอกไม้ขึ้นได้นะครับ รอยเดอร์นะครับเลือกมา ผมไม่ดีเมื่อกี้ค้างไว้อันหนึ่งคือรูปแรก เมื่อกี้บอกแต่คืออะไร ผมอยากให้ดูภาพ ดวงจันทร์นะครับ เวลาทำอะไรตามเนี่ยเรามักคิดว่าสิ่งเราโอ้โหทำใหญ่มาก นะแต่จริงมุมมองหนึ่งนะอาจจะนิดเดียวนะฮะนะครับมันเหมือนว่าเมื่อเรายังเด็กๆนะตุ๊กตาที่ตัวเล็กๆก็ดูจะมีความหมายนะฮะแต่จริงๆแล้วคนอื่นมองตุ๊กตาตัวนิดเดียว เรามองว่าโอ้โหเราทำเรื่องใหญ่เราทำสิ่งสำคัญ ขออย่าลืมครับว่าของนี้ขอให้คนอื่นเขาได้มองเราด้วย ฟังมุมมองจากคนภายนอกด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์กับพวกพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับคุณหมอ ผมเพิ่งเคยเจอคนที่เป็นศาสตราจารย์ อายุ 39 ปีตอนที่คุณหมอเป็นศาสตราจารย์นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความสุขมากนะครับเป็นคนที่ทำงานให้ชาติบ้านเมืองได้เยอะผมขออนุญาตพวกเราปปร16และ17ปรบมือให้เกียรติคุณหมอสุทธิพรด้วยครับ
ว้าว ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับหมอครับ ไม่น่าเชื่อครับทฤษฎีหมอดูเป็นจริงอีกแล้วครับ
ค่ะเลขท้ายคือ
เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนของคุณหมอนะครับเลขอะไรครับดร.อุ๋ยฮะ
962
962ตามที่พี่ตุ่นส่งไลน์มาให้นะครับเป็นคนที่มีความดีเป็นคนมีความสุขและสุดท้ายเป็นคนที่มีเสน่ห์แปลกจากคนอื่นสังเกตท่านมาก็แหล่ให้พวกเราฟังแล้วครับเสน่ห์ของท่านมีตลอดเวลาครับ
ค่ะ